ในพระพุทธศาสนา สมัยพุทธกาล มีพระอรหันต์ผู้มีชื่อเสียงหลายรูป แต่ละรูปก็โดดเด่นในความสามารถเฉพาะตัว เช่น พระสารีบุตรเป็นเลิศทางปัญญา พระโมคคัลลานะเลิศทางฤทธิ์ พระอนุรุทธะเลิศทางทิพยจักษุ พระอุบาลีเลิศทางพระวินัย และในหมู่เถระเหล่านี้ มีพระอรหันต์รูปหนึ่ง ผู้ได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ว่าเป็นเอตทัคคะผู้เลิศทางการแสดงธรรม คือ พระปุณณมันตานีบุตรเถระ พระปุณณมันตานีบุตร เกิดในกรุงราชคฤห์แคว้นมคธ มารดาคือนางมันตานี ผู้เป็นน้องสาวแท้ๆของพระสารีบุตรเถระ ทำให้ท่านเป็นหลานชายของพระสารีบุตร ตั้งแต่วัยเด็ก ท่านฉลาดเฉลียว สนใจในการเรียนรู้ และมีพื้นฐานทางศีลธรรม เพราะมารดาเป็นผู้มีศรัทธาแรงกล้าในพระพุทธศาสนา หลังจากพระสารีบุตรบวชแล้ว นางมันตานีผู้เป็นมารดาของปุณณะ เห็นว่าลูกชายมีบุญญาธิการ และควรเดินตามรอย พระสารีบุตรจึงส่งให้บวชในพระพุทธศาสนา เมื่อปุณณะได้อุปสมบทก็ไม่ใช่บวชเพียงเพราะคำบอก แต่เกิดความเลื่อมใสอย่างจริงใจ และตั้งปณิธานว่า เราจะบวชเพื่อความพ้นทุกข์ มิใช่เพื่อยศถาบรรดาศักดิ์ พระปุณณะบวชแล้ว ขยันหมั่นเพียรอย่างมาก ท่านสำรวมอินทรีย์ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อย่างเคร่งครัด ไม่ยอมปล่อยใจไปตามความชอบหรือไม่ชอบ เวลาฉันภัตตาหารก็ฉันเพื่อยังอัตภาพให้ดำรงอยู่ ไม่ติดรส ไม่ติดกลิ่น เวลาเดินจงกรมก็น้อมจิตเข้าสู่วิปัสสนา ไม่นานนักท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ สิ่งที่ทำให้พระปุณณะมีชื่อเสียงคือการแสดงธรรม พระธรรมเทศนาของท่าน ชัดเจน มีเหตุผล อธิบายเรื่องลึกซึ้งให้ง่าย ใช้ถ้อยคำไม่เยิ่นเย้อ ฟังแล้วเกิดความเข้าใจ ครั้งหนึ่ง ภิกษุจำนวนมากเกิดความไม่แน่ใจในเรื่องการสำรวมอินทรีย์ พระปุณณะได้อธิบายไว้ว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย อินทรีย์ทั้งหกนี้เปรียบเหมือนประตูทั้งหกของนคร หากผู้รักษาประตูไม่ระวัง ข้าศึกก็จะเข้ามาได้ฉันใด ถ้าภิกษุไม่สำรวมอินทรีย์ ก็จะถูกราคะโทสะโมหะเข้ามาครอบงำ ฉันนั้น คำสอนนี้ทำให้ภิกษุทั้งหลายเข้าใจแจ่มแจ้ง พระพุทธเจ้าทรงยกย่องพระปุณณะไว้ในตำแหน่ง เอตทัคคะผู้เป็นเลิศทางการแสดงธรรม นี่แสดงว่าแม้พระสาวกจะมีมาก แต่ละรูปก็มีคุณธรรมเฉพาะที่ทำให้พระศาสนาเจริญรุ่งเรือง พระปุณณะจึงเป็นเสมือนธรรมกถึกเอกแห่งพระพุทธศาสนา พระปุณณนะสอนเรื่องไม่ประมาทในอินทรีย์เป็นหลักใหญ่ การสำรวมตาไม่ปล่อยให้ความงามหรือความน่าเกลียดครอบงำใจ การสำรวมหู ฟังเสียงโดยไม่ติดยินดีหรือติดยินร้าย การสำรวมจมูกไม่ติดกลิ่นหอมหรือรังเกียจกับกลิ่นเหม็น การสำรวมลิ้น ฉันอาหารเพื่อยังอัตภาพไม่ติดรส การสำรวมกายไม่แสวงหาสิ่งที่ให้ความสุขทางสัมผัส การสำรวมใจไม่ปล่อยใจให้คิดฟุ้งซ่าน อีกคำสอนที่โด่งดังคือ แม้ธรรมอันดีก็ไม่ควรยึดมั่น หากยึดมั่น แม้ธรรมก็ยังเป็นเครื่องผูกมัด เป็นการสอนถึงอนัตตาอย่างลึกซึ้ง พระปุณณนะใช้ชีวิตที่เหลือในการสั่งสอนภิกษุและอุบาสกอุบาสิกา ไม่เน้นเรื่องอิทธิฤทธิ์ ไม่เน้นพิธีกรรม แต่เน้นการปฏิบัติภายใน ผู้ที่ได้ฟังธรรมจากท่านส่วนมากเข้าใจได้ง่าย เพราะท่านไม่เพียงแค่พูด แต่ยังเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติ พระปุณณมันตานีบุตรเป็นตัวอย่างของพระอรหันต์ที่ไม่เพียงแต่บรรลุธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ของตนเอง แต่ยังนำพระธรรมมาถ่ายทอดอย่างชัดเจนให้แก่ผู้อื่น ข้อคิดจากชีวิตท่าน หนึ่ง การบวชหรือการปฏิบัติธรรม ต้องมีเป้าหมายเพื่อความหลุดพ้น ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียง สอง การสำรวมอินทรีย์เป็นเกราะป้องกันใจไม่ให้ถูกกิเลสครอบงำ สาม ธรรมะที่แท้จริงต้องนำไปสู่ความพ้นยึดมั่น แม้สิ่งที่ดีก็ไม่ควรติด สี่ ผู้แสดงธรรมที่แท้ไม่ใช่พูดเก่ง แต่ต้องปฏิบัติจริง จึงทำให้คำพูดมีพลัง ห้า การสื่อพระศาสนามิใช่เพียงการจำคำสอน แต่คือการเป็นแบบอย่างที่มีชีวิต สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ